เมื่อวานนี้วันที่ 30 เมษายน 2568 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งคดีทางการเมือง ได้วินิจฉัยหรือว่าตีตกคดีที่มีผู้ร้องอดีตนายกทักษิณ ชินวัตร เกี่ยวกับปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับ สรุปก็คือคำร้องที่มีผู้ร้องนั้นศาลตีตกศาลไม่รับพิจารณา เพราะเห็นว่าผู้ที่ร้องนั้นไม่มีส่วนได้เสียอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็จะมีการสอบถามหรือว่าวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 โดยศาลจะเป็นผู้ไต่สวนเองนะครับ ก็รอลุ้นดูวันนั้นวันที่ 13 เมษายน ว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างไร แต่ช่วงที่ก่อนจะถึงวันที่ 30 เมษายนนั้น ก็มีการปั่นกระแสต่างๆ นานานะครับ ในลักษณะที่ว่า เช่นในภาพที่บอกว่าเสรีพิสุทธิ์หมายถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ที่บอกว่าลั่นจะเอาทักษิณเข้าคุกให้ได้ แนะหนีตั้งแต่วันนี้เชื่อวันที่ 30 เมษายนไม่รอดแน่ หลังศาลฎีกานัดฟังคำสั่งคดีนอนชั้น 14 ไม่ได้รับอนุญาตให้จับตา 29 เมษายนนี้ เจ้าตัวจะไปไหน อันนี้เป็นข้อความที่มาจากกรรมกรข่าว ซึ่งนำคำพูดที่ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพูดไว้นะครับ ก็สรุปว่าวันที่ 30 นั้นศาลก็มีคำวินิจฉัยหรือว่าตีตกคำร้องนั้นมาแล้ว ก็สรุปว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรนั้นไม่ผิดกับ ที่ใครบางคนปั่นข่าวโปข่าวว่าจะต้องมีการหนี เตรียมช่องทางธรรมชาติอะไรต่างๆ ไว้แล้วก็ไม่เป็นความจริงนะครับ อันนี้นำมาพูดมาคุยแลกเปลี่ยนกันตรงนี้ไว้ประมาณนี้ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่า ผมจะสู้กับทักษิณจนตายไปข้างหนึ่ง ถึงกูมีแค่นี้แต่กูก็ไม่อยู่กับมึงหรอกอันนี้ ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพูดไว้นะครับ ที่ผมนำเรื่องนี้ประเด็นนี้ขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ประสงค์ที่จะยุแยงตะแคงรั่วหรือว่ายุให้ยำตำให้รั่วนะครับ แต่อยากจะให้เห็นว่าสิ่งที่หลายคนกังวลหรือว่าหลายคนอยากให้เป็น อยากให้ปั่นป่วน อยากให้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบนะครับ ในทางการเมือง แต่มันก็ไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ ดังคำวินิจฉัยของศาลที่ออกมาเมื่อวันที่ 30 เมษายนนี่แหละนะครับ และที่นี้ก่อนที่จะถึงวันที่ 13 มิถุนายนที่ศาลจะไต่สวนเอง ผมก็เชื่อว่ามันก็จะมีการปั่นกระแสดราม่ากันอยู่อีกนั่นแหละว่า จะมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างไร อดีตนายกทักษิณจะถูกปั่นขึ้นมาอย่างไร หรือว่าจะมีคนแซะแนะแนวทางให้หนีอย่างไรอีก ก่อนถึงวันที่ 13 มิถุนายน ก็คงจะมีประเด็นดราม่าอีกครั้งหนึ่งครับ ผมว่าพวกเราก็คงจะตามดูอย่างสนุกสนานครับ อย่าไปหลงกระแสการปั่นการทำร้ายกันทางการเมืองอย่างนี้เลย ดูให้สนุกสนุกก็แล้วกันครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ